นิวเคลียร์ปล่อยภาพเซตแรกใส่บิกินี่สีขาวเริ่มทริปทะเลก็เดือดแล้ว หลังจากที่นิวเคลียร์-หรรษาเพิ่งโพสต์คลิปกอดน้องไทก้า ลูกชายสุดที่รักเพราะหัวอกคนเป็นแม่ที่ต้องไปอยู่กลางทะเล และต้องห่างจากลูกชายนานถึง 5 วันทำเอาแม่ๆหลายคนเข้าใจนิวเคลียร์เลย และล่าสุดนิวเคลียร์ก็ได้เดินทางไปถึงทะเลแล้ว โดยเช็คอินเป็นภาพแรกด้วยภาพเซตสุดแซ่บต้อนรับเช้าวันศุกร์ 26 พฤศจิกายน กับแคปชั่นสั้นๆที่ว่า Morning ฮะ แต่ภาพของนิวเคลียร์นั้นเกินจะบรรยายจริงๆ กับภาพแซ่บๆใส่บิกินี่สีขาว ยืนโพสท่าถ่ายรูปอยู่บนเรือ ท่ามกลางบรรยากาศสุดชิล ทั้งท่ายืนท่านั่งหันหน้าและหันหลังก็ดีไปหมด งานนี้ไม่รู้ว่าจะโฟกัสวิวสวยๆหรือนิวเคลียร์ก่อนดีเลยเพราะชุดก็ขาวแล้วผิวยิ่งขาวไปอีก แค่นี้เริ่มต้นทริปทะเลก็เดือดแล้วจ้า ตั้งตารอกดไลค์รูปทริปนี้ของนิวเคลียร์ได้เลยปังแน่นอน ขอขอบคุณภาพ IG @nuclear_hansa ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ